โอเคนะฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผมรันซีซ่านะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat กันเหมือนเดิมนะฮะ ผมแอบไปเล่นนอกรอบมาด้วย นี่ ตอนนี้ผมถึงด่านไทยแลนด์แล้ว จากเมื่อวานเราถึง Korea ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ผมเล่นนอกรอบมาสองด่าน ตอนนี้ถึงไทยแลนด์แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราได้มาสามตัวแล้วก็คือ มีไอตัวหน้าตูดตัวนี้ นี่ เป็นเจ้าตัวน้อยตัวนี้ แล้วก็มี Tank Cat นะ เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อวาน Tank Cat ตัวนี้ แล้วก็มีไอตัวขวานด้วยนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ สองร้อยกว่าบาทโคตรแพงเลย แล้วก็มีพระเจ้า พอเรากดมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราไม่มีอาหารกระป๋องนะฮะ <laughs> โอเคเรามาเล่นต่อ นี่ ตัวนี้ผมชอบมากเลย อุ้ยย่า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  ตอนนี้เรามีตังค์เจ็ดร้อยห้าสิบบาท อืม พังป้อมมัน พังเดี๋ยวนี้เลย พังพังพังนี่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  เอาขวานมา เอาขวานมาอีก อืม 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 ขวานอีก ขวานแค่นี้มันไม่พอ เอาอีก เย้ ชนะแล้ว โห เราได้ เอ็กซ์ พี มาพันเก้าร้อยเนี่ย โคตรเยอะเลย ตอนนี้เรา โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ได้สองพัน เอ็กซ์ พี เย้ เรามาอัปเกรดกันสักหน่อย โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ห้าพันกว่า เอ็กซ์ พี เลยนะ เอ็กซ์ พี สามารถอัพอันนี้ได้ อัพอันนี้ก่อน ตึง ตึง เรียบร้อยไม่พอ ถ้าเป็นเลเวลสิบแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นร่างอื่นใช่ไหม ตอนนี้เป็นแคทอยู่ อันต่อไปมันจะเป็นอะไร อืม ช่างมันแล้วกัน ตังค์ไม่พอแหละ โอเค เรามาเล่นอีกสักด่าน อืม The Battle อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ด่านอะไรวะเนี่ย คอมโบไดเหรอ คอมโบไดคืออะไรวะ <laughs> คอมโบไดคืออะไรผมไม่รู้ โง่ ช่างมัน คืออะไรก็ช่างมัน โอเค เราจะรอให้มันสี่ร้อยกว่าบาทเลย แล้วเราค่อยกดทีเดียวกดกดกดนี่เจ็ดร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันพังป้อม ผมไม่เห็น ว้ายย่าตายให้หมดโนตกใจหมดเลย อืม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  เอาขวานไปอีก เราต้องการขวาน ให้ได้มากที่สุด อืมโอ้ยค่าแท่งแคทกู แล้วก็เพิ่ม ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยกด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 ไปเลย กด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 ไปเลย แม็กแล้ว แม็ก ทั้งหมดพันสามร้อยกว่าบาทเนี่ย โอ้โหสองพัน เอ็กซ์ พี ขอบคุณครับ เย้ โอ้โห เราเอาเอาไปอัพอันนี้ได้ไหม wallet สามพันไอ้บ้าเอ้ย ไม่เจงอ่ะ โคตรแพง ผมไม่พอเนี่ย มันสามร้อยอ่ะ เอ้ยสามพันอ่ะ โคตรเยอะ อืม เอาอันไหนดีวะ งั้นเราอัปเกรดตัวนี้แล้วกัน เรายังไม่เคยอัปเกรดนอนเลย เจ้าแทงแคท ของเราอีกสักด่าน จะเป็นอะไรไป แสดงว่าเราต้องเอาให้ได้เยอะๆทำไมมีต้นกล้วย มันคือด่านอะไรนี่ จะว่าไปเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย รอให้ได้สามร้อยเลย ไม่เอา กด กด หกร้อยแล้ว เอาไปก่อน มันต้องมีแลกอาหารกระป๋องอ่ะ ผมไม่มีอาหารกระป๋อง ช่างมัน ใครอยากลองโหลดมาเล่นลองเลยนะ โคตรสนุกเลยผมบอกเลย แต่เมมมันเยอะมากเลย สองร้อย เอ็ม บี หรือเปล่า ไม่รู้ผมก็ลืม แต่มันก็สนุกอ่ะ นี่แน่พี่มาช่วยน้องแล้ว นี่ นี่แน่ นี่ นี่แน่ ร้อยยี่สิบ เรารอเจ็ดร้อยเลย แปดร้อย โอ้โห เหลือตัวเดียว ไม่เป็นไร เรารอใช้ ulti Fire Fire รอก่อน เก้าร้อยแหละ เราเล่นสักสามด่านดีกว่าวันนี้ ไม่แน่ แค่ตัวเดียวก็สู้ได้ นี่แน่ อือหือ อือหือ เออ ไม่นะ น้องเรา ตายเรียบร้อย เฮ้อ มาเลย ย่าย่าย่า ย่า อืม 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 เดี๋ยว ผม เล่นกัน เล่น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  ผมอาจจะเติมก็ได้นะ ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ เติมหรือเปล่า ยังไม่รู้ ดูก่อน อือหือ เราต้องเอาเวลา ให้ได้มากที่สุด เราถึงจะได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้น หรือเปล่า ไม่รู้ วู้ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหน ตอนเย็นหรือตอนไหน ก็ไม่รู้ อืม รอก่อน เย้ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี ก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เฮ้ย นิวเหรอ มีสัตว์เข้ามาใหม่ โอ้ gross gross cat คืออะไรวะ <laughs> ว้าว ตัวอะไรเนี่ย <laughs> โคตรจีเสิร์ตเลย เราลองมาใช้นอนกันดีกว่า เราถึงเจแปนแล้ว ไปเลย The Battle Mad Being อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก อือหือ อือหือ สี่ร้อย โคตรแพง ไม่เป็นไร เราทำเพื่อนนอน นอนแหลนนอนนอนนอนขายาวเออ เรียกนอนว่าอะไรดี นอนขายาวเออ <laughs> น้อง น้องดูจี้เซิร์ชมากเลยอ่ะ <laughs> ผมชอบอ่ะ <laughs> เราดูกันว่าน้องจะขายาวแค่ไหน อันนี้มันอาจจะเป็นส่วนหัว อย่างเดียว ถ้าเห็นทั้งตัวล่ะ จะเป็นยังไง รอดูกัน เพลงโคตรมัน มา นอนขายาวจะออกมาแล้วนะครับ ภายในสาม สองนิด เฮ้ยเฮ้ยบ้านพังอ่ะนี่นี่โอ้ยนี่นอนขายหู ยาวเกินไปแล้ว นี่แน่หูทีเดียวตายเลย โคตรจี้เสืออะ <laughs> โคตรโคตรแบบว่า เกินอะอืมพูดแค่เนี้ยอืมอืมอ่ะนิ่ง นิ่งนี่แน่ นิ่งอีกแล้ว นอนนิ่ง นี่แน่ตีตุเหลือตีตุเหลือ นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเออนิ่งเออนี่ ผมชอบตอนน้องเดินอ่ะดูสิ ทีเดียวตายอ่ะโคตรเก่งอะครับ เออ นอนนิ่งอีกแล้ว น้องนิ่งอีกแล้ว ไม่ตีบ้าน จากสองพันสาม เหลือสองสองอู้หูตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่นะ มีฮิปโปออกมา มันคือตัวอะไรวะใช่ฮิปโปไหม <laughs> ตัวอะไรวะ <laughs> ตัวจี้เสิร์ตอะไรเนี่ย เออ ปิว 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 เอออย่าปิวนะแพงนะนายน่ะ นายแพงมากเลยนะนายรู้ตัว ไปแล้ว ไม่นะ เราไปแล้ว น้องเปรตน้องเปรตของเราไปแล้ว ไม่นะไปสองแล้ว ไม่มีอะไรหยุดกันเขาได้จริงๆ ไม่จริงอ่ะ มันจะอะไรขนาดนี้ นิ่งอย่านิ่งดิ ก็รู้อยู่ว่าเขาโหด เออ นายสองทีก็ตายแล้วนะนายน่ะ ใช่ไหมนายโดนฮิปโปกัดอ่ะ มันใช่ฮิปโปปะวะมันคือตัวอะไรวะ <laughs> โอ้โหโคตรเก่ง โดน fire ไปหน่อยเป็นไง ลองดูดิ อยากโดน fire ไหมนาย นายอยากโดน fire ไหม โอ้โหโคตรจี้เลย เราตายแน่ทุกคน ไม่นะ อย่าตาย ว้ายปิวแล้วโอ้โหบ้านพัง ไม่นะ บ้านพังแล้ว บ้านจะพังแล้ว ช่วยด้วย บ้านพังแล้ว ไม่ได้ อย่าพังบ้านฉัน บ้านพังเลย โธ่ จีเป็น ฝากไว้ก่อนเถอะ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ defeat เลย no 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 เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก่อน เราต้องไปหาซื้อของ เราต้องซื้อของให้ได้เลย อัปเกรด อัปเกรดน้องแท้ง เป็นเลเวล สี่ โอเค แล้วก็ไม่มีตังค์ละ <laughs> ตังค์เหลือแปดสิบแปดบาท โอเค โอเคนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ เพื่อจะได้ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ จวบจวบไปแล้ว โอ้โห สิบสามนาทีแหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า